กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของอาเซียนวิชั่นในช่วงพลวัต Asean ค่ะ สำหรับพลวัต Asean ในสัปดาห์นี้นะคะ ขอนำเสนอเรื่องราวของเรือโบราณ รวมไปถึงเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญของชาวอุษาคเนย์ค่ะ
ในอดีตนั้นการค้าขายเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสยามประเทศได้เป็นอย่างดี ซึ่งการค้าขายทางน้ำในยุคสมัยนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในแถบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้ท้องถิ่นนี้มีความเจริญในด้านการค้าขายทางน้ำนั้น ก็เนื่องเพราะมีเส้นทางน้ำที่สามารถเดินเรือเข้าสู่ราชธานีได้ ซึ่งร่องรอยและหลักฐานที่บ่งบอกถึงความเจริญเมื่อกาลนั้น ก็จากประวัติศาสตร์ทางโบราณคดี ในการสำรวจศึกษาโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนสองฟากฝั่งแม่น้ำแม่กลอง รวมทั้งอิทธิพลของศิลปะในศาสนสถาน ที่มาพร้อมกับการค้าขายทางน้ำ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักศิลปากรที่ หนึ่ง ราชบุรี ได้รับแจ้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาคร ว่ามีการพบซากเรือโบราณภายในนากุ้งของชาวบ้านในพื้นที่ ตามมาด้วยความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านที่มี
ในการพบครั้งแรกเนี่ยสำนักศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีรายงานไปว่าพบเรือโบราณซึ่งซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แต่พอเรามา เริ่มสำรวจเริ่มขุดค้นเนี่ยเราพบว่ามันมีสิ่งที่เป็นจุดเด่นในโบราณวัตถุก็คือแอมฟอราซึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะพบในเรืออาหรับหรือเรือกรีกโรมันซึ่งไม่พบในในบ้านเราซึ่งก็เป็นครั้งแรกก็ดูแล้วอายุก็เป็นพันปีปกติเราเจอเรือจมเนี่ยเราจะเจอที่ในทะเลอ่าวไทยหลายๆแห่ง ที่สินค้าที่พบก็จะเป็นเครื่องถ้วยจีนเป็นเครื่องสังคโลกของบ้านเราเองแต่ตรงนี้มีลักษณะที่ที่แปลกก็คือมีแอมฟอราก็แสดงว่าเรือที่มาจากอาหรับมาจากกรีกโรมันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงมามาถึงสมุทรสาคร
ซากเรือลำนี้เนี่ย นับว่าเป็น เรือโบราณลำแรกก็ว่าได้นะครับที่ ที่ เอ่อเราสามารถที่จะกำหนดอายุได้ ว่า มันมีอายุอยู่ ในยุคสมัยของทวารวดี แล้วก็มี รูปทรง ชัดเจนว่ามันเป็นเรือ แบบไหน แล้วก็มีส่วนประกอบโครงสร้างของตัวเรือเนี่ย ครบถ้วนนะครับมีเราไม่เคยเจอเรือที่ พบตั้งแต่กระดูกงูไปจนถึงเสาใบนะครับลำนี้เป็นลำแรกที่ที่มีคุณสมบัติคุณลักษณะเนี่ยครบถ้วนมากที่สุดเลยมันมันทำให้ข้อมูลที่ อาจจะเลือนลางอาจจะไม่ชัดเจน นะครับชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แน่นอนว่าภารกิจหลักของกรมศิลปากรนั้น คือขุดค้น ขุดแต่ง สำรวจศึกษาและอนุรักษ์ รวมถึงหาความหมายและที่มา เพื่อเผยแพร่ในรูปแบบของข้อมูลเชิงวิชาการ รวมทั้งสร้างความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ที่เคยมีร่วมกันในอดีต แต่ในปัจจุบันภารกิจของกรมศิลปากรไม่เพียงเฉพาะดังที่กล่าวมาเท่านั้น หากแต่ยังต้องสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ ในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ พร้อมทั้งดูแลรักษาสมบัติของชาติ ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้
จริงๆแล้วชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็น กำลังหลักเลย สิ่งที่ที่กรมศิลปากรพยายามทำก็คือหนึ่งให้ให้ความรู้คือ คือมีการอธิบายความว่าโบราณวัตถุเนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่มีค่าและหายแล้วหายเลยถ้ามีชิ้นเดียวในโลกก็เราก็ไม่รู้แล้วอันนี้อันที่หนึ่งประเด็นที่สอง ก็อยากให้เขามีความรู้สึกในแง่ที่เขาเป็นเจ้าของ ทรัพย์สินมรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่คือมันต้องคิดเพื่อให้เขาได้ประโยชน์
ผมคิดว่าชุมชนเนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำงานนะครับ ชาวบ้านไม่เข้าใจเลยไม่รู้ว่า คือเขาคิดว่ามันเหมือนกับของเก่าอะไรชิ้นหนึ่งที่เอาออกขึ้นมาไว้ที่วัดซะก็จบแต่ว่าพอ ศึกษากันไป แล้วเราก็ถ่ายทอดข้อมูลให้เขาไปเขามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับการ การถ่ายทอดนะครับ เราได้ความรู้อะไรมาเราต้องถ่ายทอดให้ชาวบ้านเขาเขารับทราบเขาเข้าใจ นะครับก็ใช้ เทคนิคง่ายๆก็คือเล่าให้เขาฟัง มีรูปถ่าย เอ่อเอาให้เขาดู พบอะไรใหม่ๆชี้ให้เขาเห็น นะแล้วบอกเขาว่าจะทำยังไงต่อไป
การค้าและการเดินเรือระหว่างภูมิภาคในแถบ Asean และเอเชีย รวมทั้งตะวันตกนั้น เป็นที่ทราบกันดีว่ามีประวัติศาสตร์และมีความสัมพันธ์มายาวนาน ซึ่งหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี ถึงเรื่องราวที่มีมาแต่กาลก่อน และจนถึงปัจจุบันแม้เวลาจะผ่าน แต่ร่องรอยของอดีตกาลก็ยังคงหลงเหลือให้ได้เห็นและได้ศึกษา แต่สิ่งที่สำคัญต่อปัจจุบันที่มากกว่าความสำคัญของสมบัติอันล้ำค่าของชาติ นั่นคือการสามารถอยู่ร่วมกันได้ของทั้งสองสิ่ง
ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศสัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับอิสราเอลเนี่ยนะเป็นก็อย่างที่ทราบวันนี้เราฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะฮะซึ่ง หกสิบ ปีเนี่ยการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยก็มันไม่ใช่เป็นเฉพาะตัวเลข แต่มันเป็นการมาฉลองความสำเร็จความก้าวหน้าในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะฮะไทยกับอิสราเอลเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ยาวนาน และก็ครอบคลุมทุกมิตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน วิทยาศาสตร์ วิชาการ การเกษตรนะฮะ อิสราเอลนี่เป็น ประเทศคู่ค้าที่สำคัญของเรา มีความสำคัญสูงมาก แล้วก็ตอนนี้ก็มี คนไทยเข้าไปทำงานที่อิสราเอล เป็นจำนวนหลายหมื่นคน ในในส่วนของอิสราเอลเองในแต่ละปีก็มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนับแสนคน ประเทศไทยนี่ถือเป็นเป็นประเทศยอดนิยมของคนอิสราเอลนะครับที่ที่ที่นิยมมาเที่ยวที่ประเทศไทย การจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการจัดร่วมกันนะครับระหว่างสถานทูตอิสราเอลกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ องค์การไปรษณีย์นะครับแล้วก็ทาง บี เอส โอ นะครับแล้วก็ สิ่งที่ที่เป็นจุดเด่นของงานนี้ก็คือการที่สองฝ่ายได้ร่วมกันออกสแตมป์ที่ระลึกนะครับ ก็เป็นสแตมป์ที่ที่ระบุถึงความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของประเทศทั้งสอง คือเรามีสัญลักษณ์ของผลไม้นะครับผลไม้ ของ ที่ represent อิสราเอลที่เป็นตัวแทนจากอิสราเอลก็คือ ทับทิม ทับทิมนี่เป็นผลไม้ที่มีความสำคัญนะมีคุณค่า เป็นผลไม้ที่อิสราเอลใช้ในพิธีที่สำคัญ บริโภคในวันโอกาสสำคัญสำคัญของอิสราเอล ในส่วนของไทยก็มังคุดก็อย่างที่เราทราบเป็นราชินีแห่งผลไม้นะครับก็ก็เป็นสแตมป์ที่มีความสวยงามมากนะครับ
และทั้งหมดก็คืออาเซียนวิชั่นประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราชาว Asean ส่งมาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ รวมถึงนะคะอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามชมรายการอาเซียนวิชั่นย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube แล้วค้นหาคำว่า AseanVisionTV ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในรายการอาเซียนวิชั่น วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ ลากันไปด้วยเกร็ด Asean สวัสดีค่ะ
ในประเทศพม่า อย่าลูบหลังคนอื่นเด็ดขาด เพราะจะทำให้เข้าใจไปได้ว่าเป็นการแสดงความสนใจในเชิงรักใคร่ค่ะ